MoonQueen
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MoonQueen Channel วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่องมัธยมบ้านเฮาตอนที่ 9 ตอนคณิตศาสตร์ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ เช้าวันหนึ่ง เจคได้มาส่งเจิดที่โรงเรียน เขาได้ให้ของกับเจิดไป เพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิดของเจิดนั่นเอง โบที่เดินผ่านมาเห็นก็อิจฉาเจิดมากๆ ที่ได้โทรศัพท์เป็นของขวัญวันเกิด แถมโบยังแอบแซวเจคว่าอยากเป็นแฟนด้วย เจิดก็ขอบคุณเจคสำหรับของขวัญ เจคก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกเพื่อน มากกว่านี้ก็ให้ได้ นิดก็เลยพูดกับเจคว่าให้เราด้วยได้ไหมนอเราก็อยากได้เหมือนกันนะ เจคได้ยินแบบนั้นก็มีสีหน้าที่แปลกๆ จากนั้นทุกคนก็แยกย้ายกันไป ตัดมาที่เฟิร์นกับพลอย พวกเธอก็กำลังซ้อมเต้นด้วยกันอยู่ เจิดก็เอาแต่นั่งมองพลอยตามไม่กระพริบเลย ส่วนบักเต้ยมันก็มองเฟิร์นด้วยสายตาเศร้าๆ จู่ๆ นิดก็มานั่งข้างๆเจิด นิดบอกว่าจะเลี้ยงข้าวเจิดในวันเกิด ต้องมีอะไรแอบแฝงอยู่แน่ๆ เจิดก็บอกว่าเขากินมาแล้ว นิดก็เลยขอเฟซบุ๊กกับเบอร์โทรของเจคแทน ซึ่งเจิดก็ได้ให้นิดไป จากนั้นพลอยก็เดินเข้ามาถามเจิดว่าทำไมไม่บอกเลยว่าวันนี้เป็นวันเกิด ไม่อยากให้เรารู้หรอ เจิดก็บอกว่าไม่ใช่ เราไม่ค่อยได้สนใจวันเกิดเท่าไหร่ ตั้งแต่ที่ไม่มีแม่พลอยก็เลยกล่าวสุขสันต์วันเกิด และบอกว่าเธอไม่มีของขวัญให้หรอกนะ มีแต่ความรู้สึกดีๆนี่แหละ เจิดได้ยินก็เขินจนยิ้มหน้าบานเลย ตัดมาที่วัดแห่งหนึ่ง บักเตยที่เสียใจเรื่องเฟิร์นมาก มันก็มานั่งร้องไห้คิดถึงวันที่มันสารภาพรักกับเฟิร์น และวันที่พวกเขาไปกินหมูกระทะด้วยกัน เฟิร์นได้ขอให้เตยอยู่กับเธอแบบนี้เป็นนานๆ ซึ่งเตยก็ได้ให้คำสัญญาเอาไว้ พวกเขาทั้งสองคนมีความสุขกันมากๆ จนวันที่เตยรู้เรื่องเฟิร์นกับครูเอกทำให้มันมานั่งซึมเป็นหมาหงอยอยู่หลายวันตัดมาทางด้านของนิดที่แต่งตัวสวยออกมาเที่ยว เธอก็ได้โทรไปหาเจ๊กและแกล้งขอให้เจ๊กมารับเธอหน่อย เพราะเธอกลัวมาก แถมตอนนี้ฝนก็ตกด้วย ซึ่งเจ๊กที่หลงเชื่อก็ตอบตกลงที่จะมารับ พอเจ๊กมาถึงนิดก็ตีหน้าซื่อบอกว่ารถเราหาย ไม่รู้ว่าหายไปได้ยังไง เจ๊กก็เลยถามว่าแล้วนิดจะเอายังไงต่อ นิดก็บอกว่าเราไม่อยากให้พ่อรู้เรื่องที่เราออกมาแล้วทำรถหาย เจ๊กพาเราไปพักที่ไหนก่อนได้ไหมเจ๊ก็เลยบอกว่าจะพานิดไปเปิดรีสอร์ทนอน นิดได้ยินแบบนั้นก็ดีใจออกหน้าออกตา ทำให้เจ๊กรู้สึกแปลกหนักกว่าเดิม และดูเหมือนว่าเจ๊กจะไม่ค่อยชอบนิดเอาซะเลย หลังจากที่มาถึงรีสอร์ท เจ๊กก็ได้พานิดเข้ามาในห้อง เขาบอกให้นิดนอนที่นี่ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะมารับ พอเจ๊กกำลังจะกลับ นิดก็ได้ขอให้เจ๊กอยู่เป็นเพื่อนเธอหน่อย เจ๊กก็บอกว่าได้ แล้วเขาก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำ นิดเห็นแบบนั้นก็รีบมาเทน้ำและใส่อะไรบางอย่างลงไปเพื่อให้เจ๊กดื่ม หลังจากที่เจ๊กดื่มเข้าไป เขาก็มีอาการมึนๆงงๆ นิดก็ไม่รอช้า รีบจับเจ๊กลงมานั่ง และกำลังจะหอมเจ๊ก แต่แล้วอยู่ๆ เจ๊กก็พูดชื่อของพลอยออกมา และบอกว่าเขาชอบพลอย นิดได้ยินแบบนั้นก็ไม่สนใจ เธอเดินมาตั้งกล้องที่โต๊ะเอาไว้ แล้วก็เข้าไปโบบักกับเจ๊กทันที เช้าวันต่อมา นิดก็ได้เอาเรื่องนี้ไปบอกให้โบรู้ นิดบอกว่าตั้งแต่นี้ไปเจ๊กก็คือผัวของเธอ ห้ามใครมายุ่งกับเจ๊กเด็ดขาด จู่ๆบักบอยมันก็กระโดดโผล่ออกมา ถามว่าทำอะไรกันอยู่ นิดก็รีบเปลี่ยนเรื่อง บอกว่าคุยเรื่องผีกันอยู่ แต่บักบอยมันก็ไม่เชื่อ เพราะคนอย่างนิดมีแต่เรื่องผีจับหัว จากนั้นทั้งสองคนก็พาไปเล่นของไม่ดีกัน วันหนึ่งเจิดกับเจ๊ก็ได้ไปหาลุงลำแคนที่บ้านเพื่อที่จะมาฝึกร้องเพลงลำแพนเลยจะไปตลาดเพื่อซื้อของมาทำกับข้าวกินกันลุงลำแคนเลยวานให้เจ๊กไปตลาดเป็นเพื่อนลำแพนหน่อยส่วนเจิดก็ถูกใช้ให้มางมน้ำหาปลาไว้กินทางด้านของเจ๊กกับลำแพนทั้งสองคนก็เดินซื้อของที่ตลาดด้วยกันเจ๊ก็แอบแซวลำแพนว่าน่ารักทำให้ลำแพนรู้สึกเขินมากหลังจากที่ทั้งสองกลับมาถึงบ้านลำแพนก็หัวเราะเจิดว่าไปซ้อมร้องเพลงทำไมถึงตัวเปียกจังจากนั้นเจิดกับลำแพนก็มาทำกับข้าวด้วยกันลำแพนก็ชมเจิดใหญ่ว่าหาปลามาได้เยอะเลยใครนะจะได้เจิดเป็นคู่รักเจิดก็ชมลำแพนตอบว่าลำแพนนั่นแหละเก่งทุกอย่างเลยผู้ชายคนไหนได้ไปเป็นแฟนคงจะดีระหว่างนั้นเองนิดก็ได้ส่งคลิปที่เธอถ่ายไว้มาให้เจ๊กดูเจ๊กก็เลยไปคุยกับนิดว่าทำแบบนี้มันไม่ดีเลยมันจะส่งผลเสียต่อตัวเธอเองนะนิดก็บอกว่าถ้าเราไม่ถ่ายเอาไว้เจ๊กก็คงจะทิ้งเราไปใช่ไหมแต่ถ้าเจ๊กทิ้งเราไปคลิปนี้หลุดออกไปแน่จากนั้นนิดก็ขอตัวไปเรียนก่อนเธอบอกว่าแล้วเจอกันเย็นนี้เจ๊กก็บอกว่าไม่รู้ว่าเขาจะว่างไหมนิดก็บังคับให้เจ๊กต้องว่างทำให้เจ๊กรู้สึกเครียดมากช่วงเย็นเจ๊กก็ได้มารอรับที่โรงเรียนนิดก็ถามเจ๊กว่ามารับเราใช่ไหมเจ๊กก็บอกว่าเขาไม่ได้มารับนิดนิดเลยสงสัยว่าแล้วเจ๊กมารับใครเราเป็นแฟนเจ๊กนะพอนิดหันไปเห็นพลอยก็เลยถามว่าพลอยมายืนทำอะไรตรงนี้มุกก็เลยบอกว่าเจ๊กมารับพลอยไม่รู้หรอมึงเป็นอะไรมากไหมเนี่ยนิดได้ยินแบบนั้นก็พร้อมบวกมากเจ๊กก็เลยห้ามเอาไว้แล้วเขาก็บอกว่าเขามารับพลอยไม่ใช่นิดนิดได้ยินแบบนั้นเธอก็รู้สึกไม่พอใจมากเธอเลยไปขอร้องกับบักบอยให้พาเพื่อนๆมาดักทำอะไรไม่ดีกับพลอยแล้วก็ให้ถ่ายคลิปมาให้ด้วยซึ่งโบได้ยินแบบนั้นก็ไม่เห็นด้วยพร้อมกับบอกวิธีอื่นๆอย่างเช่นเอาหนังสติ๊กไปดีดหน้าของพลอยพลอยจะได้โหมดสวยแต่นิดก็ไม่เอาเธอยืนยันที่จะใช้วิธีเดิมบักบอยก็ตอบตกลงโดยต้องมีค่าจ้างให้มันด้วยหลังจากวันนั้นบักบอยมันก็ได้โทรหาโต้งกับก๊อฟให้เข้ามาหาพอพวกมันมาถึงบักบอยก็ได้ขอให้ทั้งสองคนช่วยทำไม่ดีกับพลอยแต่พวกนั้นก็ไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่บักบอยพูดมาบักบอยมันก็บอกว่ามีค่าจ้างนะงานนี้มีแต่ได้กับได้ทั้งสองคนก็ยังปฏิเสธบักบอยมันก็เลยขอให้ไปเป็นเพื่อนมันก็พอตัดมาที่พลอยกำลังซ้อมเต้นอยู่อยู่ๆก็มีเบอร์แปลกโทรเข้ามาและจะมาขอติดต่องานกับพลอยให้ไปเต้นโดยเสนอค่าจ้างให้พลอยถึง 5,000 บาทพลอยได้ยินแบบนั้นก็ดีใจมากเธอตอบตกลงและรีบวิ่งไปบอกแม่ของเธอแต่อยู่ๆแม่ของพลอยก็เกิดอาการชักกระตุกขึ้นมาเจ๊กที่แวะมาหาพลอยได้ยินพอดีเขาก็รีบพาแม่ไปที่โรงพยาบาลทันทีซึ่งพลอยนั้นก็ร้องไห้หนักมากเพราะกลัวว่าแม่ของเธอจะเป็นอะไรไปตัดมาที่เจิดเขาก็ได้มาซ้อมร้องเพลงอยู่กับลุงลำแคนไม่รู้ว่าซ้อมไปเป็นนักร้องหรือซ้อมไปเป็นทหารกันแน่ทางด้านของเจ๊กเขาก็แอบมาเตาะลำแพนที่กำลังล้างจานอยู่ลำแพนสงสัยเลยถามว่าทำไมช่วงนี้เจ๊กมาที่บ้านเราบ่อยจังไม่ได้ไปหาพลอยแล้วหรอเจ๊กมันก็บอกว่าเวลาที่มาหาลำแพนก็สบายใจพอได้เห็นเธอซ้อมร้องรำก็รู้สึกดีแปลกๆบอกไม่ถูกเหมือนกันลำแพนได้ยินแบบนั้นก็แอบเขินขึ้นมานิดๆแล้วเจ๊กก็ถามกับลำแพนว่าทำไมถึงชอบร้องฟ้อนรำจังลำแพนก็เล่าเรื่องราวของครอบครัวเธอให้ฟังทำให้เธอต้องสืบสานวัฒนธรรมของอีสานต่อไปเพราะถ้าเธอไม่ทำแบบนี้ความงดงามของวัฒนธรรมก็จะเลือนหายไป หลังจากที่เจ๊กกลับมาถึงบ้านเขาก็มานั่งเปิดเพลงหมอลำแล้วฝึกฟ้อนรำอยู่คนเดียวสักพักนิดก็โทรมาหาแล้วบอกว่าให้เจ๊กโอนเงินมาให้เธอ10,000พร้อมกับขู่ว่าถ้าไม่โอนมาให้จะเอาคลิปของเจ๊กไปปล่อยเจ๊กก็เลยต้องจำใจตอบตกลงไปตกดึกเจอที่กำลังก่อกองไฟอยู่เจ๊กก็แวะเข้ามาหาเจอที่บ้านเจอก็เลยถามว่าแต่งตัวหล่อดึกดื่นจะออกไปไหนเจ๊ก็บอกว่าจะออกไปทำธุระนิดหน่อยแล้วเจ๊ก็ถามเจอต่อว่ามาทำอะไรตรงนี้เจอก็บอกว่าเขาจุดไฟไล่ยุงให้ควายอยู่เจ๊มันก็สงสัยว่าทำไมเจอถึงไม่ทาโลชั่นกันยุงให้มันล่ะจะได้ไม่ยุ่งยากเจอได้ยินแบบนั้นก็งงมากแล้วก็แซวเจ๊ว่าทำไมนายถึงคิดได้วะเจ๊จากนั้นเจ๊ก็ได้ขอให้เจอขับรถไปส่งหน่อยเพราะว่ารถของเขาสตาร์ทไม่ติดทางด้านของนิดที่กำลังรอเจออยู่ที่รีสอร์ทเธอก็ได้คุยกับบักบอยถึงเรื่องที่มันจะลงมือกันคืนนี้หลังจากที่เจิดมาส่งเจ๊กเขาก็สงสัยว่าเจ๊กมาทำอะไรที่รีสอร์ทเจ๊กก็เลยบอกว่าไว้ค่อยคุยกันพอเจ๊กเข้ามาในห้องก็ได้เจอกับนิกกำลังคุยโทรศัพท์อยู่เจ๊กเลยถามว่าคุยกับใครนิกก็รีบปฏิเสธแล้วก็ถามว่าทำไมถึงมาช้าจังเจ๊กก็บอกว่ารถเสียก็เลยให้เจิดมาส่งนิดได้ยินแบบนั้นก็ตกใจมากเธอถามว่าแล้วอย่างนี้เจิดไม่รู้หรอเจ๊กก็บอกว่าไม่รู้หรอกจากนั้นนิกก็จับเจ๊กลงมานั่งที่เตียงแล้วทั้งคู่ก็ได้โบบากันอีกครั้งทางด้านของพวกบักบอยพวกมันก็มาแอบดักรอพลอยอยู่ข้างทางบักตงมันรู้สึกกังวลมากก็เลยจะขอถอนตัวไปบักบอยมันก็หันมาต่อว่าไปเป็นชุดทำให้พวกนั้นเปลี่ยนใจจะขอลงไปเล่นด้วยบักบอยเลยบอกให้โอลาน้อยออกตามคิวซึ่งคนแรกที่ได้เริ่มก็คือบักโต้งบักบอยมันก็เลยบอกว่าถ้าตอนที่พลอยมามึงอย่าพูดภาษาเดิมนะแล้วก็ห้ามเรียกชื่อพลอยด้วยบักโต้งมันก็เลยบอกว่าตั้งแต่ที่กูเกิดมาพ่อกับแม่กูก็พาพูดแต่ภาษาเดียวนะบักกอบมันก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นมึงก็ไม่ต้องพูดสิแล้วพวกนั้นก็ได้เริ่มแผนการโดยแอบเอาท่อนไม้มาวางไว้ข้างถนนพอพลอยกับเพื่อนของเธอขับรถผ่านมาทั้งสองก็ลงจากรถเพื่อมาเอาไม้ออกแต่แล้วอยู่ๆพวกบักบอยมันก็โผล่ออกมาแล้วจับพลอยลงไปนอนกับพื้นเจอที่ขับรถผ่านมาเห็นพอดีเขาก็ตะโกนเสียงดังบอกว่าตำรวจมาทำให้พวกนั้นวิ่งหนีวงแตกไปเลยจากนั้นเจอก็รีบวิ่งเข้ามาหาพลอยแล้วถามว่าเกิดอะไรขึ้นเป็นอะไรมากไหมพลอยก็บอกว่าเราขับรถมาอยู่ดีๆพวกนั้นมันก็ออกมาขวางทางแล้วพลอยก็ได้ขอบคุณเจิดเพราะถ้าไม่มีเจิดเราก็ไม่รู้เลยว่าจะเป็นยังไงต่อเพื่อนสาวก็เลยบอกให้พลอยกลับบ้านก่อนดีกว่าเพราะตอนนี้มันไม่ปลอดภัยแล้วพลอยก็บอกว่าไม่ได้เพราะเธอรับงานเอาไว้แล้วเจิดก็ได้ขออาสาไปส่งพลอยให้เพื่อนสาวก็เลยแซวพลอยว่าแหมเจอผู้ชายไม่ได้เลยนะไล่กูกลับให้ไวเลยพอพลอยมาถึงที่นัดกับลูกค้าเอาไว้ก็ไม่เห็นว่าจะมีงานหรือใครสักคนอยู่เลยทำให้พลอยเริ่มสงสัยว่ามันต้องมีอะไรแปลกๆแน่ๆเธอเลยลองโทรไปหาคนที่จ้างงานเธอแต่ก็ถูกตัดสายไปพลอยรู้สึกเสียใจมากแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เธอก็เลยตัดสินใจกลับบ้านไป ตัดมาที่นิดเธอก็ได้โทรไปหาบักบอยเพื่อถามว่าทุกอย่างเรียบร้อยไหมแต่ทุกอย่างที่เตรียมเอาไว้ก็เหมือนจะพังลงทำให้นิดหงุดหงิดมากแล้วดูเหมือนว่านิดกำลังคิดจะทำอะไรไม่ดีอยู่แล้วตอนที่ 9 ก็ตัดจบลง ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะ บ๊ายบาย